รถยนต์ Honda Arvida 2026 คือหนึ่งในนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยกับเทคโนโลยีอัจฉริยะอย่างลงตัว คำว่า Arvida นั้นเป็นชื่อรุ่นที่ Honda ใช้เพื่อสะท้อนถึงความคล่องตัว ความหรูหราและความก้าวหน้าในด้านวิศวกรรมการออกแบบ รถรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิดที่ต้องการสร้างยานพาหนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล โดย Honda ได้เปิดตัวครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ระดับนานาชาติ และได้รับความสนใจจากสื่อยานยนต์ทั่วโลก จุดเริ่มต้นขององค์การประดิษฐ์ Honda Arvida เกิดจากการวิจัยและพัฒนาระยะยาวของวิศวกรญี่ปุ่นที่มุ่งเน้นให้รถมีสมรรถนะสูงแต่ประหยัดพลังงาน อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ประเทศที่มีการใช้งานและยอดขายของ Honda Arvida มากที่สุดคือญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย ซึ่ง 3 ประเทศนี้มีตลาดรถยนต์ที่ใหญ่และมีความต้องการรถแบบ crossover ที่มีฟังก์ชันทันสมัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยในประเทศไทย Honda Arvida ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเพราะตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว และการเดินทางต่างจังหวัดที่ต้องการความทนทานและความประหยัดน้ำมัน ด้านความนิยม Honda Arvida กลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกโซเชียล โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและการออกแบบที่สวยงามล้ำสมัย ในด้านสมรรถนะ Honda Arvida 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันล่าสุดที่ให้กำลังสูงถึง 210 แรงม้าแต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง 7.5 วินาที ซึ่งถือว่ารวดเร็วสำหรับรถในกลุ่มนี้ ระบบเกียร์ CVT รุ่นปรับปรุงใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ทันใจ ไม่ว่าจะขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือบนถนนหลวงที่ต้องใช้ความเร็วสูง ก็ยังคงให้ความมั่นใจเต็มเปี่ยม ด้านความประหยัดน้ำมัน Honda Arvida มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่โดดเด่นในกลุ่ม crossover ขนาดกลาง ระบบการจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดมาตรฐาน และโหมดสปอร์ต เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของผู้ขับขี่ ในแง่ของความสามารถ Honda Arvida มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับอัตโนมัติที่สามารถปรับการกระจายแรงบิดตามสภาพถนนและสภาพอากาศ ทำให้สามารถขับได้อย่างมั่นใจทั้งบนถนนเปียก ลื่นหรือทางลาดชันระยะความสูงจากพื้น 210 มิลลิเมตรทำให้สามารถลุยเส้นทางขรุขระได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการขูดพื้น คุณสมบัติเด่นหรือ Key Feature ของ Honda Arvida รุ่นนี้ได้แก่ระบบความปลอดภัย Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนรวมถึงจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12 นิ้วพร้อมระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับโทรศัพท์มือถือ และระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ในเรื่องราคา Honda Arvida 2026 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 1.15 ล้านบาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าแข่งขันได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกัน จุดขายสำคัญของรุ่นนี้คือการรวมความหรูหรา ความปลอดภัยเทคโนโลยีล้ำสมัยและความประหยัดพลังงานไว้ในคันเดียว โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ดูทันสมัย ขับสนุกประหยัดน้ำมัน และสามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ Honda Arvida 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่เป็นเพื่อนคู่ใจในทุกการเดินทางของคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง